เต็นท์ครอบกระบะครับ ครอบกระบะ เป็น roll bar อ่าฝั่งนึงใส่ซิปให้แล้วก็ติดลูกแกแต่ตรงนี้จะใส่ซิปเนี่ยมันลมตี เออลมมันตีมันผ้ามันกระพือเลยใส่ตีนตุ๊กแกด้านนอกแล้วมีซิปเปิด มุ้งใส่สองชั้นเหมือนเดิม อย่างหนา ผ้าถุงลมนิรภัยอ่าข้างในด้านในชมด้านในเลยครับอ่าเป็น roll bar แบบนี้ ลูกค้าไปเสริมเหล็กมา ต้องเสริมเหล็ก
เรียบร้อยเลยว่าที่สรุปว่า
สองข้างครับ อ่า roll bar แบบนี้นะ อ่าถอดเข้าถอดออกได้สบายหยิบของตรงนี้ อ่าลวดซิปกิบ มีนอกใน
พูดไปไม่ได้เลย
อ่านี่รถต้องเที่ยวโดยตรงนะครับ เดี๋ยวรีวิวกลับมาอีกรอบหนึ่ง
คุณคะ
ด้านนี้ไม่ต้องใส่ซิปนะครับอันนี้ไม่ใส่ซิปใส่ด้านเดียวลูกค้าต้องการแบบไหนเราทำให้แบบนั้น
เพราะว่าที่เราก็รู้อยู่ว่าตัวราคาร้านเราเราทำตาม
ด้านบนติดเต็นท์หลังคานะครับ
เราไม่ได้เย็บตาม
ด้านบนติดเต็นท์หลังคา
เราเย็บตามแบบนะคะ ใช่เราไม่มีแบบเราบอกตรง รถมาเราก็ต้องทำแบบ
ไปแล้วครับเต็นท์ ลูกค้าพอใจ อยู่ตลิ่งชันใกล้กัน